คอลัมน์คิดเหนือกระแส สำนึกประวัติศาสตร์ สำนึกรักชาติ ทหารมีโครงการสอนประวัติศาสตร์ให้ครูและนักเรียนในสถานศึกษา มนุษย์สามกีบบางคนพอรู้เรื่องนี้จะเป็นจะตาย แสดงความไม่พอใจและบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของทหาร พวกเขาพูดผิด เพราะความไม่รู้ ทหารเขามีหน้าที่ปกป้องบ้านเมือง ดำรงอธิปไตย และความเป็นเอกราชของประเทศ ทหารเขามีความรู้ประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง ที่ทำให้ทหารเป็นคนที่จงรักภักดี เหมาะจะเป็นผู้สอนประวัติศาสตร์ด้วยสำนึกของความรักชาติ ดังนั้น โครงการทหารสอนประวัติศาสตร์จึงเป็นเรื่องที่ถูกต้อง และที่แน่ๆ จะต้องดีกว่าการที่นักการเมืองบางพรรค บางกลุ่ม และอาจารย์บางคนที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ ยัดเยียดข้อมูลให้เยาวชนชังชาติ และมีทัศนคติเป็นปริปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ ทำให้เยาวชนไม่ให้ความสำคัญกับรากเหง้าของความเป็นไทย ไม่สำนึกบุญคุณบูรพกษัตริย์ที่ทรงนำพาประเทศชาติ ให้มีการพัฒนาด้วยพระมหากรุณาธิคุณ เยาวชนบางกลุ่มบางพวกไม่มีความกตัญญูต่อบรรพชน ที่เสียสละ แรงกาย แรงใจ รวมทั้งชีวิตและเลือดเนื้อ เพื่อสร้างบ้านแปลงเมือง พัฒนาประเทศ ปกปักรักษาผืนแผ่นดินทองของไทยเอาไว้ให้ลูกหลาน ได้อยู่อาศัยอย่างร่มเย็น ที่ผ่านมานักการเมืองและอาจารย์ที่ชังชาติ และมีทัศนคติที่เป็นปริปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดกิจกรรมบรรยายในสถานศึกษา จัดค่ายเยาวชน บรรยาย และทำกิจกรรมที่ทำให้เยาวชน มีทัศนคติและพฤติกรรมทางการเมือง ที่เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของประเทศ พวกเขาทำสิ่งเหล่านี้มาเป็นเวลานานแล้ว พอทหารมาสอนประวัติศาสตร์ให้ครูและนักเรียนรักชาติ รักแผ่นดิน กตัญญูรู้คุณพระมหากษัตริย์และบรรพชน ตัวตึงของสามกีบก็มีอาการเหมือนคนน้ำลายฟูมปาก และจะกระอักเลือดตาย ไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมพวกเขากลัวที่จะมีทหารไปสอนให้เยาวชนรักชาติ รักแผ่นดิน และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ตลอดเวลามากว่า เจ็ดร้อย ปี สำหรับบรรดาสามกีบ ทั้งตัวตึงของพรรค ตัวตึงของคณะ และคณาจารย์ ที่กำลังจะอกแตกตายที่รู้ว่าทหารตระเวนสอนประวัติศาสตร์ให้ครูและนักเรียนรักชาติ จงสำเนียกไว้เถอะว่าการเรียนประวัติศาสตร์ก่อให้เกิดสำนึกของความรักชาติ ความภูมิใจในอัตลักษณ์ของชาติ ประวัติศาสตร์จะทำให้พลเมืองของประเทศเข้าใจรากเหง้าของความเป็นไทย เข้าใจวิวัฒนาการของวัฒนธรรม อุดมการณ์ทางการเมือง บรรทัดฐานของสังคม และจะทำให้เราลงคะแนนเสียงเลือกผู้แทนราษฎรที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานการเมือง เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ไม่หลงผิดไปเรื่องนักการเมืองที่ชังชาติ มุ่งทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ และวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ที่ดีงามของประเทศ การสอนประวัติศาสตร์ที่ดีคือการสอนให้เราสามารถวิเคราะห์เหตุการณ์ในอดีตที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ คือของประเทศของเราในวันนี้ รวมทั้งตระหนักรู้ว่าหากบูรพกษัตริย์และบรรพชนของเราไม่ได้ทำสิ่งดีงามหลายๆอย่างในอดีตที่ผ่านมา ประเทศชาติของเราจะเป็นเช่นไร คนที่ไม่รู้เรื่องราวในอดีตอาจเป็นคุณแก่ชาติแก่แผ่นดิน ย่อมไม่มีสำนึกกตัญญู ไม่มีความรักชาติรักแผ่นดิน แต่จะมีทัศนคติชังชาติ ชังวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของชาติ รวมทั้งชิงชังระบอบการปกครองของเราที่เป็นอยู่ในเวลานี้ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์คือการเรียนรู้อัตลักษณ์ของความเป็นไทยด้วยความภาคภูมิใจและกตัญญู การที่ทหารตระเวนสอนประวัติศาสตร์จะทำให้คนเข้าใจความเป็นมาในอดีตที่เป็นรากเหง้าของความเป็นไทย การพัฒนาของบรรพชนในอดีตได้เป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งมั่นคงให้คนรุ่นหลังเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความเข้าใจรากเหง้าที่ถูกต้องลึกซึ้งย่อมทำให้เราภูมิใจในความเป็นไทยและพร้อมที่จะดำรงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นไทยให้เป็นเสน่ห์ของประเทศร่วมมือกันสร้างความมั่นคงให้ประเทศรักษาอธิปไตยของชาติให้สมกับที่บุรพกษัตริย์และบรรพชนของเราได้มุ่งมั่นพัฒนาประเทศของเราให้เจริญรุ่งเรืองตลอดมา การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศมีสำนึกรักชาติเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ดีของประเทศชาติประพฤติตนอยู่ในทำนองคลองธรรมเข้าใจคำว่าวัฒนธรรมที่ประกอบด้วยวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อค่านิยมที่ดีงามของความเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศเราสามารถสรุปได้อย่างชัดเจนว่าการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่สอนโดยทหารที่รักชาตินั้นย่อมดีกว่าการเรียนรู้เรื่องราวของประเทศด้วยข้อความที่บิดเบือนจากคนสอนที่ชังชาติและยัดเยียดทัศนคติที่ผิดๆให้แก่เยาวชนจนทำให้เยาวชนส่วนหนึ่งกลายเป็นคนชังชาติที่ปฏิเสธความงดงามของความเป็นไทยและไม่มีความกตัญญูต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และบรรพชนดังนั้นใครมันจะทำน้ำลายฟูมปากหรือจะกระอักเลือดตายก็ช่างมันเถอะเรามาช่วยกันสอนประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องให้เยาวชนของเรารักชาติและมีความกตัญญูกันเถอะอย่างไงมันย่อมดีกว่าที่เราจะปล่อยให้เราถูกครอบงำโดยคนที่ชังชาติมีพฤติกรรมซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เรามาช่วยกันทำให้เต็มที่ทำกันอย่างเข้มแข็งให้กำลังใจทหารที่ทำโครงการดีๆขึ้นมาแม้ว่าเริ่มต้นตอนนี้อาจจะสายไปแต่ก็ดีกว่าที่พวกเราจะไม่ทำและปล่อยให้พวกชังชาติทำอยู่ข้างเดียว กระทรวงศึกษาธิการควรจะเร่งรัดพัฒนาการสอนประวัติศาสตร์ให้เป็นไปตามหลักการที่ว่าสำนึกประวัติศาสตร์คือสำนึกของความรักชาติ เราละเลยเรื่องการปลูกฝังความรักชาติ ความกตัญญูต่อแผ่นดิน ผ่านการสอนประวัติศาสตร์มานานแล้ว อย่าปล่อยให้เยาวชนของเราถูกครอบงำโดยคนกลุ่มที่ไม่รักชาติ รักแผ่นดิน และกล่าวหาว่าการสอนประวัติศาสตร์เป็นการโฆษณาชวนเชื่อ ให้ผู้คนหลงรักสถาบันพระมหากษัตริย์อีกต่อไป อย่าให้คนที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ใช้วาทกรรมว่าจะเล่าประวัติศาสตร์ใหม่ภายใต้ชื่อ ประวัติศาสตร์ภาคประชาชน เพราะมันคือประวัติศาสตร์ทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ